กราบสวัสดีครับ ผมยืนอยู่ตรงแปลงข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปีนะฮะ ท่านดูรวงข้าว ก็ ถือว่ารวงใหญ่นะฮะ ต้นก็สูง ท่านดูนะครับ วันนี้วันที่ 28 ครับ อีกไม่กี่วันนะฮะ วันที่ 28 ประมาณ บริเวณนี้นะที่ผมถ่ายทำเนี่ย ก็ไม่เกินประมาณ กลางเดือนนะฮะ กลางเดือนพฤศจิกายนก็ คงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับนี่ท่านดูนี่รวงข้าวนี่รวงใหญ่มากนะครับผม ต้นก็สูงนะฮะ แต่ตรงนี้ยังไม่ล้มนะครับ เพราะว่ายังสามารถลู่ลมได้ เพราะมีแปลงนาที่อยู่ตรงข้ามผมเนี่ยเขา คอยบังให้ไม่ให้ล้มนะครับ แต่ถ้าล้มแล้วก็จะล้มกันเป็น จิ๊กซอว์ไปเลยนะครับผม เนี่ยวันนี้ขอเก็บภาพนี่ท่านดูนะฮะ ลำต้นก็ยังมีน้ำ เลี้ยงอยู่นะครับ ยังมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ ก็ช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนก็ น้ำเหล่านี้ก็คงจะแห้งนะฮะ หรือถ้าแห้งก็ปลานะฮะปลาลูกคอกปลา กระดีปลาหมอปลาช่อนนะฮะ เต็มเลยนะ ลมแรงมากนะครับลมแรงมากทีเดียว ครับ ขอเป็นของฝันของฝากนะครับให้กับ FC ครับโอกาสที่เราจะเก็บนี้เราก็ปีหนึ่งเราก็สามารถเก็บเกี่ยว เก็บ ภาพเหล่านี้ ปีละครั้งนะครับวันนี้จะให้ดูชัดเจนเลย นี่ท่านดูใกล้ๆนะครับ ลมแรงดีนะครับผม ครับ คลิปนี้ขอเป็นของขวัญของฝากให้กับ FC ผมนะครับ ครับ ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ